เป็นหนังที่เก่งมากๆในการสร้างบรรยากาศที่แสนจะอึดอัดและดูเหมือนจะมีอันตรายโผล่ออกมาได้ตลอดเวลาทุกทิศทางนะครับหนำซ้ำครับยังซ่อนเซอร์ไพรส์ไว้ท้ายเรื่องได้อย่างน่าสะพรึง และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับ KEEPER ครับ
What are you?
ก็สวัสดีครับทุกท่านที่กดเข้ามาฟังรีวิวคลิปของผมนะครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจคครับ ช่องนี้จะเน้นพูดคุยรีวิวกันสั้นๆ เกี่ยวกับความรู้สึกหลังรับชมหนังนะฮะที่เกี่ยวข้องกับหนังผีหนังสยองขวัญหนัง horror หนังที่ออกไปในแนวทางนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันเป็นรีวิวสั้นๆ เป็นความรู้สึกสั้นๆกันนะครับ ถ้าใครกดเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าฟังรีวิวของผมแล้ว คุณรู้สึกชอบเนี่ยครับก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันไว้ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่ารู้ตัวอีกทีเนี่ยครับผมก็กลายเป็นแฟนหนังของออสกูดเพอร์กินไปเสียแล้วครับ หลังจากรับชมผลงานของผู้กำกับท่านนี้นะฮะมา 3 เรื่องติดกันแล้วนะครับ ตั้งแต่Longlegs เมื่อปีที่แล้วเลยครับThe Monkey เมื่อต้นปีนะครับ แล้วก็มาเรื่องล่าสุดอย่าง KEEPER นั่นเองครับ ต้องบอกว่านี่เป็นผู้กำกับที่มีเซนส์งานสยองขวัญที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหนังแต่ละเรื่องของออสกูดเพอร์กินเนี่ยครับมีจังหวะจะโคนการนำเสนอที่ไม่ธรรมดาเลยครับ อย่าง Longlegs เมื่อปีที่แล้วก็เป็นหนังที่ทำให้ผมดูแล้วกดดัน แล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าดูแล้วเครียดมากๆ ในหนังเรื่องนั้นครับ ซึ่งรสชาติมันก็จะไม่ได้เหมือนกันทุกเรื่องนะฮะ อย่าง KEEPER นี่มันก็จะไม่ใช่เป็นรสชาติแบบเดียวกับที่Longlegs เคยทำไว้นะฮะ แต่ผมก็กล้าพูดได้เลยว่าถ้าใครชื่นชอบหนังสยองขวัญเนี่ยครับ KEEPER นี่ก็เป็นหนังสยองขวัญที่มีศักยภาพมากๆก็เรื่องหนึ่งเลยครับ เรื่องราวใน KEEPER เนี่ยครับเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งครับมัลคอมและก็ลิสที่ทั้งคู่เนี่ยครับตัดสินใจเข้าป่าครับไปยังบ้านพักของฝ่ายชายเป็นบ้านพักตากอากาศนะฮะแล้วในขณะที่อยู่กันที่บ้านพักหลังนั้นครับมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างครับที่ทำให้มัลคอมเนี่ยครับจะต้องกลับเข้าเมืองอย่างกระทันหัน ทิ้งให้ลิสเนี่ยครับจะต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ทำให้ลิสเนี่ยครับเจอเรื่องราวแปลกๆภายในบ้าน แล้วต้องไปเผชิญหน้ากับสิ่งน่ากลัวสิ่งชั่วร้ายรวมถึงความลับอันดำมืดที่ซุกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยฮะเอาจริงๆเลยครับว่าเรื่องราวพล็อตเรื่องของมันเนี่ยฮะ มันไม่ได้ใหม่มาก หรือมันไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าพล็อตหนังสยองขวัญนะฮะที่เป็นคู่รักพากันเข้าไปในป่า แล้วก็เจออะไรสักอย่างมาเล่นงาน มันถูกใช้มาเยอะมากๆในหลายๆเรื่องนะครับ แต่จุดหนึ่งครับที่ทำให้ KEEPER นี่โดดเด่นขึ้นมาจากพล็อตที่แสนธรรมดาเนี่ยฮะนั่นก็คือจังหวะการบิวอัพอารมณ์ครับ คือออสกู เพอร์กินเขาจะเก่งเรื่องในการสร้างความไม่น่าไว้วางใจให้แก่ผู้ชมผ่าน เฟรมภาพต่างๆ ผ่านความเงียบ ผ่านการแช่กล้องการเคลื่อนกล้องอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงจังหวะเนี้ยมัน ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า คือถ้ามันสะกิดติดอ่ะคุณจะกลัวมันมากๆเลยครับ คือคุณจะหวาดระแวงมากๆเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะมีอะไรออกมาไหมมันจะโผล่มาตอนไหนหรือ ตรงนี้มันมีอะไรวะทำไมกล้องถึงต้องไปจับอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ถ้าใครที่สะกิดไม่ติดในช่วงแรกเนี่ย ผมคิดว่ามีหลับกันได้บ้างเพราะการดำเนินเนื้อเรื่องในช่วงแรกมันแสนจะเอื่อยเหลือเสียเหลือเกินครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นอยู่ในฝั่งที่โอเคหนังมันทำงานกับผมตั้งแต่วินาทีแรกเลย แล้วผมหลอนมากๆ ผมกลัวมากๆว่าแบบเฮ้ยมันจะมีอะไรออกมาอะไรที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ แม้กระทั่งฉากที่แบบตั้งกล้องแช่ไว้แบบดูวิวน้ำตกเล่นๆน่ะ น้ำหยดลงใบไม้ขยับเงี้ยผมก็ตกใจผมก็แบบเฮ้ยมันจะมีอะไรออกมาไหมแล้วอะครับถึงขั้นนั้นเลยฮะอย่างที่ผมบอกครับหนังจะค่อนข้างเดินเรื่องได้เอื่อยๆเอื่อยๆเรื่อยๆเหมือนค่อยๆนวดเราไปเรื่อยๆอะครับ เหมือนค่อยๆนวดให้เราผ่อนคลาย ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเนี่ยครับความผ่อนคลายของเราเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นความอึดอัดแล้วทั้งตัวละครในจอด้วยทั้งคนดูด้วย คือหนังมันพยายามที่จะเค้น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 นวดนวดนวดบีบบีบแต่สุดท้ายก็ยังแบบยังไม่ให้เราเจออะไรอะฮะมันเป็น feel ที่แบบเหมือนเราเกรงรอแล้วสุดท้ายมันยังไม่โผล่มาให้เห็นสักทีครับอีกจุดหนึ่งครับที่ผมมองว่า ทำดีมากๆแล้วก็ช่วยเพิ่มความอึดอัดความกระอักกระอ่วนมวลรวมของหนังได้ดีเนี่ยครับ สิ่งที่นอกเหนือจากเทคนิคการนำเสนอภาพเสียง sound แล้วนั้นครับตามปกติครับตามหนังทั่วไปถ้าคุณซ่อนจุดหักมุมไว้จุดจุดหนึ่งของเรื่องฮะ คุณจะต้องมีตัวละครที่มันเป็นตัวร้ายอ่ะผมพูดอย่างนี้พูดง่ายๆว่าเป็นตัวร้ายครับไอ้ตัวร้ายเนี่ยครับมันจะต้องตีเนียนไปกับสถานการณ์ พาเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งจุดหักมุมจุด plot twist ฟึ้มเฉลยความจริงทุกอย่างฮ่าๆทั้งหมดนี่คือฝีมือกูเองแหละอะไรอย่างนั้นนะฮะซึ่งเราอาจจะคาดเดาได้คาดเดาผิดคาดเดาถูกอะไรแตกต่างกันไปแต่หนังเรื่องนี้ครับ ตัวละครมันไม่แทบจะไม่มีใครเลยครับมีแค่ผู้ชายผู้หญิงสองคนอยู่ในบ้านก็คือลิสและมัลคอมและอีตามัลคอมเนี่ยครับ แม่งพิรุธโคตรเยอะคือเรียกได้ว่ามันพิรุธมากๆพิรุธกันให้เห็นเห็นเลยครับว่า ไอเนี่ยมันต้อง เป็นคนชั่ว แน่ๆมึงเป็นคนร้าย มึงแต่มึงทำอะไรอ่ะกูยังพิสูจน์ไม่ได้ ซึ่งการที่เขาเลือกที่จะให้ตัวละครนี้ครับนำเสนอออกมาแบบตรงๆให้คนดูเห็นเนี่ยแต่มันทำอะไรไม่ได้ มันก็กระอ่วนใจมากขึ้นไปอีกเพราะเรารู้สึกว่า ง่ายๆครับถ้าพูดกันตามตรงเลยชีวิตคนเราเนี่ยฮะถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนสนิท หรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยครับแล้วเพื่อนคนเนี้ยเราไปรู้ความลับอะไรบางอย่างของเพื่อนคนเนี้ยว่าไอ้เพื่อนคนเนี้ยแม่งประสงค์ไม่ดีกับเราเพราะว่ามันเกลียดเราผมพูดง่ายๆอย่างเงี้ย คุณจะพูดยังไงกับเพื่อนคนเนี้ยคุณจะต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวแฮ่ๆยิ้มกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำเหมือนเป็นปกติมันน่ากระอักกระอ่วนใจนะเว้ยหนังเรื่องเนี้ยมันให้ feel ผมแบบนั้นเลยอะครับระหว่างทางนะครับหนังก็พยายามนวดเราไปเรื่อยๆนวดเราไปเรื่อยๆด้วยบรรดาฉาก การสร้างงานสยองขวัญแบบแวบๆผุบๆโผล่ๆซึ่งการผุบๆโผล่ๆในหนังเรื่องนี้ ผมว่าทำออกมาได้ดีเลยครับมันไม่ใช่แค่การเอา อะไรสักอย่างเงาดำๆมาวิ่งตัดกล้องพังพุ่งหรือว่าแบบส่องกล้อง เห็นทึ่งหันมาอีกทีหายไป แต่ผมว่างานสยองขวัญในช่วงแรกของหนังเรื่องนี้ครับ มันทำออกมาได้น่าขนลุก คือมันจะเป็นเหมือนซีนเบลอๆฮะคือแบบว่า <coughs> ซีนหลุดโฟกัสนะครับก็คือกล้องโฟกัสตัวลิสอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอะไรขยับอยู่ข้างหลังหรือแม้กระทั่งมาบางทียืนนิ่งๆหรือบางครั้งก็ ทำอะไรที่มัน เหนือความคาดหมายสามัญสำนึกของคนนะครับแต่เราก็ยังไม่เห็นมันเต็มๆอยู่ดีครับมันก็ยังแบบบีบหัวใจเราอยู่เรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยสรุปแล้วไอ้สิ่งที่เห็นอยู่ในบ้านเนี่ยครับมันคืออะไรกันแน่ก็นวดเรามาเรื่อยๆครับจนถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าเป็นฉากเฉลยความจริงแล้วกันฮะมันเป็นคือฉากที่ ผมชอบมากๆในหนังเรื่องนี้แล้วผมว่า part เนี้ยมันทำดีมากๆเลยด้วยครับ อย่างที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่เหมือนหนังเรื่องอื่นตรงที่ว่าหนังเรื่องอื่นมักจะซ่อนตัวร้ายไว้อย่างแนบเนียนแต่นี่ไม่ครับมันค่อมมันโลกมาตั้งแต่ต้นมันไม่เนียนมาตั้งแต่แรกพอมาจุดที่มันจะเฉลยความจริงเนี่ยครับ พูดง่ายๆก็คือมันโป๊ะแตกอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ มันเป็นฉากการเฉลยความจริงที่แสนง่ายดายมากๆเลยครับมันก็คือแบบโอเคโอเคผมขอโทษมานี่ มานั่งคุยกันแป๊บนึง เรื่องทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้นะคือทั้งหมดมันเป็นแผนกูเองแหละช่วยตายให้หน่อยได้ไหมล่ะเพื่อที่จะต่อชีวิตให้กูอะไรประมาณนั้นนะคือมันเป็น feel นี้เลยครับมันไม่ได้มีการแบบ การขัดขืนของตัวเอกการไล่ล่ากันหรือการเฉลยความจริงแบบเวอร์วังนะครับมันคือ conversation ล้วนๆเลยในฉากนี้แล้วในฉากนี้ครับนักแสดงก็รับส่งกันได้แบบ real มากๆอ่ะส่งอารมณ์ออกมาได้แบบสุดมากๆคือผมชอบฉากหนึ่งที่หลังจากเฉลยความจริงทุกอย่างแล้วครับแล้วลิสก็ มันมีทั้งความสับสนความ ผิดหวัง ความกลัว อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ้อนวอนร้องขอชีวิตว่าแบบ ฉันอยากกลับไปในวันที่เราไม่รู้จักกันได้ไหมเรากลับไปเริ่มต้นกันใหม่เหมือนเราไม่เคยรู้จักกันได้ไหมอะไรอย่างงี้แล้วมัลคอมก็พูดว่าไม่อะ เธอต้องตายคืนนี้แหละ พูดอย่างนี้เลยพูดเรียบๆอย่างนี้เลยแล้วลิสก็กรีดร้องออกมาคือมันเป็นอะไรที่มันสุดมากๆสำหรับผมอะ part นี้มันเป็น part ที่ ผมไม่รู้จะจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงจริงๆ ถ้าเกิดไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ และหนังเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าออสกูดเพอร์กิน เป็นคนซาดิสกว่าที่เราคิดครับ เพราะว่า เขาใจเย็นมากๆ เขาใจเย็นมากๆที่จะเก็บทีเด็ดไว้โพล่งเดียวตอนท้ายเรื่องทีเดียว มาสั้นๆแค่ท้ายเรื่องทีเดียวครับ นั่นก็คือผมเรียกว่าเจ้าตัว KEEPER แล้วกัน มันก็คือมันเป็นปีศาจสัตว์ประหลาดหรือสิ่งใดไม่รู้แหละครับ ผมไม่สามารถอธิบายที่มาที่ไปของมันได้ ก็คือพวกไอตัว KEEPER เนี่ย มันซ่อนอยู่ในบ้านหลังเนี้ย แล้วมันจะต้องกินคนแล้วทางมัลคอม ก็ต้องหาคนมาให้มันกินอะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย ในตอนที่มันปรากฏ ในช่วงแรกเราจะไม่เห็นมันเต็มๆครับ เราจะเห็นอย่างที่ผมบอกครับเราจะเห็นมันยืนเบลอๆอยู่หลังฉากบ้าง จะเห็นมันคลานบน เพดานปุ๊บแป๊บหนึ่งบ้าง เห็นมันตัดกล้องไปมาบ้าง แต่พอจังหวะที่มันปรากฏกายเต็มตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมแทบบ้า ผมแทบจะบ้าเลย คือ แม่งโคตรน่ากลัวเลยอะ และในขณะเดียวกันน่ะ มันยังมีความ แอบตลกสำหรับผมนะ คือแบบพอมันโผล่มาเต็มตัวแล้วแบบนี่เหรอวะ ไอตัวที่มึงซ่อน อยู่ในฉากหลังทั้งเรื่อง มันไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะครับ คือด้วยความที่จินตนาการของออสกูดเพอร์กินเขาก็น่าจะแบบ มี sense ความสยองขวัญที่มันล้ำไปแล้วอะและไอการดีไซน์ตัวแบบนี้ออกมา มันไม่มีอยู่ในสามัญสำนึกของคนนะครับ ในขณะเดียวกันครับ มันสร้างความน่าสะพรึงกลัวได้ กับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยการโผล่มาครั้งแรกมันน่ากลัวมากเหลือเกิน แต่พอมันอยู่บนหน้าจอสักพักแล้วเนี่ยผมกลับเริ่มรู้สึกว่า ไอ้ตัวแบบนี้เหรอวะมันสรุปว่ามันจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวกันดี ไม่น่ากลัว กลัวไหมควรกลัวไหมกันแน่ข้อเสียของหนังเรื่องนี้ครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะใช้เวลายืดย้วยไปสักนิดหนึ่ง ด้วยระยะเวลา1ชั่วโมง40นาที ผมรู้สึกว่ามันนานไปสักนิดหนึ่งกับการนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังเดียว แล้วก็มีคนอยู่แค่4คน5คนประมาณนี้ฮะ คือผมเข้าใจได้ว่าหนังมันเสียเวลาไปกับการโชว์เทคนิค ด้านภาพหรือเทคนิคการสร้างความกลัวสร้างอารมณ์ให้กับคนดู แต่เอาง่ายๆอะครับ คือหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องมันแทบจะไม่มีอะไรเลยครับ คือมันแทบจะยัด ความกลัวความกลัวความกลัวเข้ามาทั้งเรื่อง แต่พอยต์หลักของมันเนี่ยครับกลับมีน้อยนิดชนิดที่ว่า ถ้าคุณหลับยาวมาทั้งเรื่องเนี่ยครับ คุณตื่นมาดู 20 นาทีสุดท้ายเนี่ย คุณก็รู้เรื่องว่ามันเป็นไงมาไงและมันจบแบบไหนเพื่ออะไร กลายเป็นว่าระหว่างทางที่หนังพยายามกดดันคนดูเนี่ยครับ มันทำให้หนังเนี่ยแทบจะไม่คืบหน้าไปไหนเลยครับ นอกจากที่จะไปโชว์งานภาพแล้วก็ตั้งใจโชว์งานสยองขวัญเท่านั้นเองนะส่วนจุดแข็งหนังเรื่องนี้ครับ นั่นก็คืองานสยองขวัญในเรื่องนี้แหละ ถ้าว่ากันเพียวๆ เอาเฉพาะงานสยองขวัญในหนังเรื่องนี้นะ มันทำงานได้ดีมากๆ มันทำให้คุณขนหัวลุกทำให้คุณสะดุ้งทำให้คุณหลอนระหวาดระแวงได้ดีเลย แต่ถ้ามองในองค์รวมทั้งเรื่องเนี่ยครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าส่วนอื่นน่ะที่ไม่ใช่ part สยองขวัญน่ะมันกลายเป็นว่ามันฉุดให้หนังเรื่องนี้มันดูเหนื่อยดูเอื่อยแล้วก็ดู drop มากกว่าที่มันควรจะเป็นนะฮะให้ผมพูดตรงๆ คือนอกจากงานสยองขวัญที่ดีแล้วหนังเรื่องนี้มันแทบไม่มีอะไรเลย เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรด้วยครับ ถ้าคุณลองยกไปเปรียบกับผลงานก่อนหน้าอย่าง Longlegs อะฮะหนังมันยังมีเทคนิคการดำเนินเนื้อเรื่องที่ดี มีการวางบทที่ชาญฉลาด ค่อยๆเฉลยปม ค่อยๆสร้างปมไปเรื่อยๆทำให้คนดูเนี่ยครับลุ้นตามเครียดตามอะไรได้อย่างเงี้ย แต่หนังเรื่องนี้มันแทบจะว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยอะฮะใครไปดูมาแล้วนะครับ คุณรู้สึกยังไงคิดตรงกันไหม หรือว่ามีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นไป ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับใครที่ไปดูมาแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไร คิดตรงกันไหม หรือผมตกหล่นอะไรไปตรงไหน อยากเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบและเจอกันใหม่เรื่องต่อไปกับหนังหยองโปรเจกต์ครับ